Ativ Sport Premium คันนี้เลยค่ะ ฟังก์ชันครบๆ แน่น ๆ เลย กล้อง 360 ก็มาแล้ว คันนี้พิเศษตรงไหนคะ ได้ชุดแต่งตัว S Sport ไปได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวสเกิร์ตหน้าแล้วก็สเกิร์ตข้าง เดี๋ยวพาชมนะคะ ว่าชุดแต่งตัวนี้ได้อะไรไปบ้างค่ะ ตามดีไซน์เลยค่ะว่าเป็นตัวสปอร์ตเลยก็คือตัดโทนแดงแต่งแบบหล่อๆแถมสปอยเลอร์หลังสีดำด้วยค่ะ อันนี้สปอยเลอร์หลังนะ แล้วก็มีแบบว่าสปอยเลอร์ตรงฝากระโปรงท้ายอีก โอ้โห แบบหล่อเลยค่ะ สเกิร์ตข้างมาเต็มจัดเต็มเลยค่ะ แต่ออปชันจริงๆ ก็ในตัวรถก็มาแน่นอยู่แล้ว เดี๋ยวพาชมภายในนะคะว่าได้ไปคุ้มค่าขนาดไหนกับราคา 529,000 ไมล์อยู่ที่ 7,000 กว่าๆเท่านั้นเอง ไมล์น้อยมากราคานี้ ฟรีดาวน์ 9,200 เท่านั้นเองค่ะ เราไปชมภายในนะคะว่าภายในออปชันตัว Ativpremium มีอะไรบ้าง อย่างที่บอกค่ะว่าพวงมาลัยค่ะ อันนี้อยากให้ลูกค้าชมมากเลยปึ๊บ อันนี้เป็นตัวผนังประตูนะคะ มีกระจกปรับมุมกระจกกระจกไฟฟ้า 4 บานเลย แล้วก็ตัวมีระบบความปลอดภัยมาครบค่ะ มีเซ็นเซอร์ค่ะ มีตัว Start and Stop เป็น Push Start เรียบร้อยแล้วนะคะพวงมาลัยค่ะ เป็นตัว Multi Function เลยอย่างที่ส้มโอแจ้งว่าไมล์ก็ 7,000 กว่าเท่านั้นเองค่ะ สามารถเชื่อมต่อ แล้วก็สามารถดูกล้อง360องศาจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ รุ่นนี้ หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ เบรกค่ะ เป็นเบรกโฮพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วโอ้โห ใช้งาน พิเศษคือภายในสามารถปรับเฉดห้องผู้โดยสารได้ 64 เฉดสีเลยนะ สวยงามมากค่ะ สามารถไล่ระดับความละมุนห้องโดยสารภายในเลยขับขี่ตอนกลางคืนก็คือละมุนดู luxury สบายตามากเลยค่ะ เรามาดูค่ะ ด้านหลังกันบ้างห้องโดยสาร มีแอร์หลังมาเรียบร้อยแล้วในรุ่นของพรีเมียมไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างกว้างขวางมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เรามาชมมั่งว่า บอกเลยค่ะว่า สวยงามและกว้างขวาง ใช้งานตอบโจทย์ เรียบร้อยมาดูด้านท้ายมั่งซีกว้างขนาดไหนเชียว ด้านท้ายก็กว้างไม่แพ้จากห้องโดยสารเลยนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางทุกอย่าง outing camping ได้หมดค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะสำหรับไม่ว่าจะแบบเดินทางไปที่ไหนเครื่อง1,200รับรองว่าใช้งานได้ตอบโจทย์แน่นอนเลยค่ะ และชุดแต่งชุดนี้บอกเลยว่าราคา 529,000 บาทได้ชุดแต่ง S Sport ไปด้วยเลย เรามาดูบ้างซิว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไง อยากให้ดูมากเลยนะคะรถคันนี้คือใหม่มากจริงๆ ด้วยไมล์ด้วยแหละ 7,000 กว่าลูกค้า ราคาหายไปจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะเนาะและได้ชุดแต่งอีกบอกเลยว่าแบบคุ้มค่ามากให้ดูเลยค่ะ ว่าแบบ คุ้มจริงอะไรจริง กว้างจริงอะไรจริง สามารถมาชมรถจริงค่ะ หรือว่าจะสนใจ test drive ก่อนได้เลยค่ะ ว่าตัวห้องผู้โดยสารกว้างขนาดไหน หรือว่าความสูงของลูกค้า นั่งแล้วจะอึดอัดไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถแจ้งส้มโอมาได้เลยนะคะ สามารถมาชมรถค่ะได้ที่เสรีไทย 68 เลยนะส้มโอเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวส้มโอให้เบอร์ติดต่อเนาะ 091 ค่ะ 845 9213 แล้วก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้หน้าช่องนะคะ ด่วนรีบทักเลยค่ะ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ